ไปเช่นเคยนะฮะช่วงรู้ทันสื่อใช่หรือมั่วชัวร์หรือไม่วันนี้ครับช่วงนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ากลัวนะครับสำหรับโรคแอนแทรกซ์นะฮะก็กังวลกันไปส่วนก็
อา ครับผม อา ครับ
วันนี้ก็จะมาพูดถึงพิธีกรรมพฤติกรรมเสี่ยงนะฮะสำหรับโรคแอนแทรกซ์ที่จะเกิดขึ้นผมกับน้องมิ้นก็จะมาให้คุณผู้ชมดูกันนะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับเราทั้งสองคนพร้อมทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
อือๆ อาครับ สวัสดีครับ
รู้ทันสื่อใช่หรือมั่วชัวร์หรือไม่
รู้ทันสื่อใช่หรือมั่วชัวร์หรือไม่ มิ้นเย็นนี้หาอะไรกินกันแบบแซ่บๆดีไหม
โอ้ยดีเลยพี่ก๊อตต้มยำกุ้งนะคะแบบหืมแบบเผ็ดเผ็ดร้อนร้อนๆคล่องคอดี
ต้มยำกุ้ง
อืมน่าสนใจนะโอ้โหแล้วพี่อยากกินอะไรล่ะหาเลย
ธรรมดาไป นี่ไงกำลังดูอยู่เนี่ยนี่เลย
คะอะไรคะ
ซอยจุสดสดเนื้อหวานหวานนี่ใส่แจ่วขมอย่างแซ่บเลย
โอ้โห อืมนี่ก็ไปติดตามข่าวสารกับเขาเลยนะกินของดิบๆแบบนี้มันไม่ดีพี่ก๊อต
ข่าวอะไร ทำไมอ่ะ
อืมเพราะว่ากินของดิบๆเนี่ยแหละค่ะมันเสี่ยงต่อการเกิดโรคแอนแทรกนะ
นี่นี่แต่ร้านนี้เขาปลอดภัยนะนี่ดูมีแหล่งที่มาด้วยของเนื้อที่เอามาทำอาหารปลอดภัย
โอ้โห ปลอดภัยอ่ะก็ดีแล้วค่ะที่มันมีแหล่งที่มาอะไรต่างๆเนี่ยแต่การที่จะไปกินของดิบๆช่วงเนี้ยมันอันตรายนะพี่ก๊อตได้ข่าวไหมว่าเขามีโรคแอนแทรกเนี่ยที่มันติดมาจากพวกโคกระบือแล้วก็กินของดิบๆอ่ะน่ากลัวจะตาย
ใช่ไง เออ เออใช่ลืมไปเลย
อืม
คนเขาหวาดกลัวกันด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเราจะทำข้อมูลประชาสัมพันธ์ยังไงดีอะ
โดยพฤติกรรมเสี่ยงที่ก่อให้เกิดโรคแอนแทรกเนี่ยค่ะก็คือการสัมผัสเลือดหนองผิวหนังกินเนื้อดิบของสัตว์ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเช่นวัวกระบือแพะแกะม้ากินอาหารสุกๆดิบๆไม่รู้แหล่งที่มาไม่ปรุงสุกเช่นก้อยเนื้อซอยจุหนังเค็มแนวทางการป้องกันโรคแอนแทรกเนี่ยก็คือการหลีกเลี่ยงการสัมผัสโคกระบือแพะแกะล้างมือชำระร่างกายหลังสัมผัสสัตว์เลือกบริโภคเนื้อสัตว์ที่ได้รับการรับรองอาหารปลอดภัยหากพบว่าสัตว์ป่วยตายผิดปกติให้แจ้งเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ทันทีค่ะหากมีอาการผิดปกติให้รีบไปพบแพทย์กรมปศุสัตว์ก็ถือว่าโรคแอนแทรกนี้เป็นโรคระบาดในสัตว์จึงมีการเฝ้าระวังและควบคุมโรคอย่างเข้มงวดโดยการฉีดวัคซีนให้กับปศุสัตว์ในพื้นที่เสี่ยงและดำเนินมาตรการป้องกันการระบาดอย่างต่อเนื่องซึ่งเป็นภารกิจหลักของทางกรมปศุสัตว์ค่ะ
โอ้โหนี่ก็น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย
อืมใช่เลยค่ะ
งั้นพี่เปลี่ยนเป็นนี่ดีกว่าเนื้อย่างสุกๆจิ้มแจ่วพอแล้ว
อ่าแบบนี้ก็ดีมากค่ะส่วนคุณผู้ชมนะคะถ้าอยากมาติดตามข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้ต้องติดตามในช่วง
อืม รู้ทันสื่อใช่หรือมั่วชัวร์หรือไม่
รู้ทันสื่อใช่หรือมั่วชัวร์หรือไม่